ขึ้นมาเลยครับกันแท้ก็บ่ได้ย่านครับนี่เข้าในอุ้มก็มีที่เบิ่งพี่น้องขึ้นได้บ่ เอา สีส้มนี่บ่กล้ายึกนี่ครับบอกแต่กลกันแท้นี่ครับ เอาเจอไออีเซกิตัวเล็กอะครับเป็นไดโอ้โถขึ้นได้เรียพี่น้องคุณน่ะ เอาเบิ่งเราสิลงมุมใดวันนี้นี่ยาพอเราเป็นคนโบกครับนี่เราเป็นคนจัดการเองโบกเอาแบบใดบุเบิ่งเอา อ้าวเปลี่ยนให้นาแล้วครับกันแทนาบ่ต้องกลยากพี่น้องขึ้นได้เบิดครับ นี่เราบอกลงนี่พนะพี่น้อง <laughs> ต้องเสียคำสั่งเราด้วยครับเพราะว่าเราเป็นคุณพ่อของอาเซียปืดเด้นี่ บ่เสียเราบ่ได้เด้ครับนากันนาเราได้นี่ เอาลุยวันนี้ นานครับเป็นไดเป็นไดลงแล้วลงมุมกันแทนาเลย นี่ลงแบบเอียงๆไปเลยครับเห็นบ่ บ่มีย่าน <laughs> นี่ครับลงมาแล้วเก็บขอบกันเทนาครับ นี่ครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาเข้าเต็มเต็มด้วยครับบัดนี้หญ้าอยู่พุ่น เราสิเกี่ยวโชว์หม่องจะมีแต่เข่าเบิ่งเป็นใดครับเป็นใด อิเซกิสามแถว เปิดสามแถวเด้อครับนี่ นี่เป็นใดพี่น้อง ยอดบอ นานนะ เป็นไดบัดเข่ามุมเข่ามุม ไปแล้วครับเราจะไปเริ่มใหม่แล้ว โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับ ของแรงบ่ธรรมดาเด้ครับ33แรงนี่ก็ได้พี่น้อง นี่33แรง ให้ติดป่าไผ่มีแต่หญ้า หญ้าเยอะ เห็นบ่ครับเห็นบ่ ตอนนี้เก็บขอบอยู่ครับเก็บขอบอยู่ เก็บขอบคันนาอยู่ พวกไหนครับเบิ้งทั้งข้างดูไหลช่วยช่วยเลย ไหลเป็นแถวพี่น้องครับ เวลาเพิ่นนวดเพิ่นสินวดเอาแต่คอเพิ่นสิตีเอาแต่ห่วงเข่าพี่น้อง เสียแล้วว่าครับ นี่มาแล้วมาแล้ววันนี้ อันนี้เราจะได้ยิงยาวเลยนี่เอา โอ้ครับฟังเสียงฟังเสียง โอ้มีแต่น้ำเหมือนกันที่พี่น้องให้นี่ก็ได้ แรงสู้ลมครับแรงสู้ลม นี่เบิ่งดูเบิ่งดู น้ำเต็มอยู่ มาครับเบิ่งน้ำดูพี่น้อง น้ำไม่กลัวน้ำไม่กลัว จมบ่เสียจมบ่ โอ้โหน้ำพี่น้องเมืองน้ำ เอาน้ำเยอะน้ำเยอะ นี่เบิ่งเอาเบิ่งการเกี่ยว นี่เอา เป็นไหนครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดเป็นไหน <laughs> แรงสู้ลมครับ รถเล็กรถเล็กจะสู้ลมได้พี่น้องครับลมมันนี่ ทำใดทำหนึ่งไม่ได้กินได้ครับเห็นบ่บน หนาหมองรถเกี่ยวแล้วอ่ะ น้ำกำลังแบบกำลังเหนียวนึบเลยพี่น้องครับอันตรายด้วยครับรถ นั่น อีกมุมกันเทนา มุมพันนา พาไปเลย ถอยเหยียบเขาเจ้าของแล้ว นี่ขนาดรถเล็กนี่ครับให้น้ากับเล็กตามด้วยครับเหมาะสมกับพื้นที่แล้วครับ เอาคันใหญ่กว่านี้จังสิเหยียบหลายกว่านี้นะพี่น้อง อ้าวลุย โอ้ โอ้เบิ่งลมดูพี่น้องลมทำใด ลมทำใดอาเซียกับไม่ญาติครับ อาเซียปืนไม่กลัวครับลุยอย่างเดียว ไปแล้วหมดไปแล้ว โอ้ลมไม่หลีเด้อพี่น้องเบิ่งเราลงไปได้ยังไงบัวครับเบิ่งเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งสภาพดูพี่น้อง โอ้โห ใจใหญ่จริงๆครับคุณน่ะ อยู่กับทางน้ำแม่เบิ่ง ไปแล้วแล่นไปแล้ว คุณน่ะครับเบิ่งเอา ลมดีครับ ลมคักลมเนี่ย ไหนก็ตามไปเบิ้งอีกครับคุณน่ะเบิ้งไหลช่วยไปเลย เก็บขอบมองหกได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับสมราคาบอกพี่น้องเบิ้งดู ว่าน่ะเบิ่งหอยเราเกี่ยวมาก็น้ำก็ยังไหลอยู่เลยป่ะ ดินทรายนี่ครับดินสมองงูดินหัวหมูเนี่ยครับดินสมองหมูเนี่ยเพิ่นว่าเนี่ย รถแมคโครกับย่านนี่ครับดินนั่นเนี่ยพี่น้อง ไปโอ้ยมาอีกแล้วรอบนึง กำลังมากำลังมา ว่านะครับเบิ่งอยู่บักไกลแล้ว โอ้ยเบิ่งพกกับหกแม่พี่น้องเข้าเพิ่น ทุ่งข้าวครับทุ่งข้าวเหลืองทอง ล้อการเก็บเกี่ยวเบิ่นละพี่น้องไผสิเอาค้นเกี่ยวหรือสิเอารถเกี่ยวนี่ เห็นวิวสวยงามภูตะเภานี่ครับสง่า สง่างาม ป๋าศักดิ์คุมงานเองเด้พี่น้องหมด <laughs> อาเสียเปิดเป็นคนขับป๋าศักดิ์คุมเองครับ อ่านมาแล้วมาแล้วพี่น้องมึงรู้คุณ แลนมาแลนมาเลย ยังไม่ทันเต็มอุ้มพี่น้องยังไม่ทันเต็มอุ้ม ลุย เดี๋ยวพายางเมืองทั้งไทยพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว เดินไปเลยคุณนะ ร่อนดีบ่ครับร่อนดีร่อนดี โอ้ยฝนลม <laughs> รถไปได้คนไปบ่ได้พี่น้องคนไปลม โอ้เขียดอีโม่หลายแท้วะ บ่มีหนูมีแต่เขียด เขียดอีโม่หลายโพด พุ่นน่ะ มาจมมา โอ้ลมคักพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดครับลมบ่ โอ้ค่ำท้องแล้วเด้พุ่นน่ะ เบิ่งค่ำท้องแล้วพี่น้องค่ำท้องแล้ว พุ่นน่ะ หอยค่ำท้องเห็นบ่ ลมจัดลมจัด โอ้ ไปแล้วเราถอยไปแล้ว ปล่อยไปเริ่มใหม่ โอ้โห นี่ก็ลมอีกพี่น้องพุ้นนะ โอ้ แรงดีพี่น้องเอ้ย ป๊าด หม่องนี่แม่พุ้นนะ เดี๋ยวว่ายุบเลยเด้นี่พี่น้อง ยังไปได้ ยังไหว ยังไหว อาเสี่ยบอกยังไหวครับ เป็นไหน เป็นไหน มา สู้ต่อ ลม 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 น้ำเต็มเลยพี่น้อง น้ำเต็มเลย เบิ่งน้ำดูไหลโจกๆ เลย พุ้นน่ะ โอ้ย น้ำก็ไหล พุ้นน่ะครับ เบิ่งเอา ไปบัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนเพิ่นเทพุ้นเด้อครับ บัดนี้ไปพ้อกันตอนเทครับ